ครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้นะผมกำลังจะนำรถไปเปลี่ยนหน้าคลัตช์คอมแอร์ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ อาการก็คือนะครับ นี่นะ มันหักนะครับ ตัวขาตัวนี้นะครับ มันหักทั้ง 3 จุดนะครับ จริงๆมันต้องเชื่อมเนี่ยนะครับ จะเห็นรอยเดิมของมันนะครับ ที่เป็นสีดำนะครับเนี่ยนะครับ พอดีมันหักนะก็ นัดที่ศูนย์ไว้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ลวดเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ศูนย์กันนะครับว่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมดกี่บาทนะครับ วีโก้แชมป์นะครับ และตอนนี้นะครับผมก็นำรถไปเปลี่ยน ตัวคลัตช์คอมแอร์ที่ศูนย์โตโยต้ามาเรียบร้อยนะครับ แต่เนื่องจาก วันนี้นะที่ศูนย์ลูกค้าเยอะนะผมเลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอที่ศูนย์โตโยต้านะครับ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วก็ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้เป็นคลัตช์คอมแอร์ใหม่ของแท้ศูนย์โตโยต้านะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็สายพานใหม่แบบนี้เลยนะครับ เปลี่ยนมาทั้งคู่นะครับ ส่วนคลัตช์คอมแอร์เนี่ย part เบอร์นี้เลยนะครับ นี่นะตามนี้เลยเผื่อใครอยากหาซื้อนะครับ นี่นะครับ หน้าตา แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือที่มันพังนะครับ นี่นะครับ ที่มันหักนะครับ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยนยกชุดเลยนะฮะ รถ 13 ปี 12 13 ปี ก็ประมาณนี้ครับ รถผมปี 11 นะครับ ก็ 12 ปีนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายมาดูกันนะฮะ ค่าใช้จ่ายนะครับจะมีตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือสายพานนะครับ นี่คือ part สายพานหน้าเครื่องนะครับ นี่นะครับของแท้ ค่าใช้จ่ายนะครับ ข้างบนก็จะเป็นค่าแรงนะครับ นี่นะครับค่าแรง ทั้งหมดก็ตีว่าประมาณ600 บาทนะครับ500 กว่าบาทนะครับ114 กับ 420วันนี้ได้ส่วนลด 15% นะครับทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่นะ ส่วนค่าอะไหล่นะครับคลัตช์คอมแอร์นะครับ 2,740 บาทนะครับลดแล้วเหลือ 2,329 สายพานหน้าเครื่อง 425 ลดแล้วเหลือ 361 บาทนะครับ รวมทั้ง2รายการวันนี้นะครับมีค่าแรงด้วยนะครับ ผมจ่ายไปทั้งหมด ตัวราคานะครับอยู่ที่ 3,451 บาท นี่เลยนะครับ 3,451 บาท คือยอดที่ผมจ่ายไปวันนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือจริงๆคลัตช์คอมแอร์เนี่ยบางคนอยากประหยัดใช้ของเทียบก็ได้นะผมเห็นของเทียบขายออนไลน์กันอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาท นะครับแต่ผมถามรุ่นพี่ผมที่เป็นช่างเนี่ยเขาบอกว่า ถ้ามีงบแท้ใช้แท้ดีกว่าเพราะว่ามันทนนะครับ เพราะว่าของเทียบเนี่ยมันก็ตามราคานะครับเขาบอกมาแบบนี้ แล้วเขาก็บอกด้วยว่า ถ้าซื้ออะไหล่ข้างนอกแล้วก็ไปจ้าง อู่เปลี่ยนเนี่ยที่อู่คิดค่าแรงประมาณ 1,000 1,500 บาทแล้วแต่อู่ ผมก็เลยตัดสินใจเข้าศูนย์นะครับเพราะว่าที่ศูนย์ให้ราคามาแบบนี้ผมรับได้ นะครับผมก็เลยตัดใจเข้าศูนย์ก็ได้ราคานี้มา โดยรวมวันนี้นะครับถ้าไม่มีค่า สายพานนะครับถ้าไม่มีค่าสายพานวันนี้ผมจ่ายไม่เกิน 3,000 บาทนะครับ ก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทแต่ไหนๆลื้อแล้ว นะครับก็รวดเปลี่ยนสายพานนะครับ สายพานผมเนี่ยใช้ไม่เยอะครับใช้2ปีนะครับ ก็ไม่ได้วิ่งเยอะด้วยครับ2ปีน่าจะสัก 20,000 กว่ากิโลเมตรนะแต่วันไหนๆก็รถไปจอดศูนย์แล้วก็เลยรวดเปลี่ยนมาด้วย นะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเปลี่ยนทีหลังนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลัตช์คอมแอร์ก็เป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้พอนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรสอบถามคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ